เออปาไปเจอปาไปเจอไม่ได้
ฮะ
เออไปเจอในฐานะเลย
ไปเจอในสถานะอะไรอะมันยังไม่ได้คบกันเลยคุยกันอยู่
เขาบอกว่าเขาอยากเจอ
ใช่
ไม่อยากไม่ได้มันไม่มีสถานะก็บอกเขาก่อนว่ามีสถานะ
เออ
นี่เจ๊ให้สถานะเขาอะไร
ก่อน เป็นสถานะไม่เป็นอะไรคนคุย
คนคุยไงก็พามาเจอป้าก่อน้เป็นคนคุยก็ต้องพามาเจอป้าถูกไหม
ไม่ได ไม่ได้เป็น ต้องเป็นแฟนกันก่อน
โอ้ย ป้า เขาเป็นไร
คุยเขาเลยว่าต้องเป็นแบบต้องอัปเดตสถานะละ
ไม่เอามันอันนี้ ไม่อยากอันนี้
ไม่อยากอะไร
เออ
อะไรลุง ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
มันดูดูป้าหนูเลย
ป้าถอดหน้ากากหน่อย อะไรเป็นตรงนี้
แล้วมันเรื่องเดียวกันด้วยกูเพิ่งเห็น
แต่ว่ายังคุยคุยกันอยู่ป๊าป๊ามันยังไม่ถึงขั้นนั้นใช่
เหรอ แล้วแม่เขาจู่ๆเขาอยากเจอปะคือ
ก็ไม่รู้ค่ะ
ที่อยากเจอคือไม่ใช่เพราะว่าอยากทวงเงินหรอกเหรอหรืออะไร ถามให้มันเอาแน่เอานอนนะ
เขาบอกว่าป๊าเขาบอกว่าป๊าเป็นคนติดอ่ะจะไม่รู้นะเรื่องนี้
ฮะ
อะไร ป้าไม่ได้เป็นคนติดนะเขาเป็นคนติดป้านะป้าเป็นคนชนะด้วยซ้ำนะ
ไม่รู้ป๊าต้องคุยกันนะแต่ว่าคุยดีๆนะใช่ไหม
อยู่ๆครับอยู่ๆอยู่ๆมาท้าต่อย
อืม
พอต่อยปุ๊บพอป้าชนะปุ๊บ
เรื่องมันเกิดมากี่ปี
เขาก็ไม่จ่าย
อืม
แล้ว
ไม่เขาไม่จ่ายป้าตอนนั้นน่ะเขามาทวงเงินป้าได้ไงป้าต้องเป็นคนทวงอ๋อจำได้แล้วตอนตอนนั้นเว้ยตอนนั้นผมอยู่ไอเนี้ยอยู่เลเวลล่างแล้วอยู่เขาเดินมาท้าต่อยผมก็ไม่รู้ใครผมก็เลยเอารับคำท้าไม่รู้แบบเด็กที่ไหนเนาะนึกว่าเด็กเหลือน
อืม อืม อ่า เด็กน้อยเอาก่อน
เออแบบเดินแบบนักเลงมาเลยมาคนเดียวอ่ะ
เออ เออเนี่ยก็คือมึงมึงก็ต่อยสั่งสอนไปเลย
ผมก็เลยผมก็เลย เออผมก็สั่งสอนเด็กแม่งไปเลย
อืม
ก็คือเขาเขาก็ขอเดิมพันเว้ยคือเขาบอกว่าเล่นธรรมดามันไม่หนุก
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้ห้ามนะว่าห้ามใส่เกราะผมก็เลยใส่เกราะต่อย
แล้ว อ๋อ
เออ
คือกฎมันก็ไม่ได้มีอะถูกไหมล่ะ
ไม่มีกฎกติกาก็ต่อยจริงๆอ่ะก็ชนะ
เออ ก็คนเราเวลาปกติต่อยกันจริงๆอะมันไม่มีกฎอยู่แล้ว
อ๋อเขา เขาถามว่าเจอยากพาเขาไปเจอครอบครัวไหมใช่ใช่ลุง
ถูก ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้หรอกใช่ไหม
ไม่ใช่
มาแล้วเรื่องนี้จะคุยกันว่าไงแล้วเขาจะใช้เงินป้าหนูยังไง
เขาก็ถาม โอ้ยเจจ่ายให้ได้เลย
อืม เท่าไหร่นะสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์
อืม
เจจ่ายให้ได้เลย
ก็ประมาณแสนกว่าบาทเงินไทย
ได้เจจ่ายได้อะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แสนกว่าบาทเงินไทยก็สามร้อยยูเอสดอลลาร์
ไม่เกี่ยวดินะเลย
อืมก็ทำให้ต่อยกันในเกมแต่ว่าแบบเดิมพัน
อ๋อ บาท
โอ ซี ตอนนั้นอะ
เดิมพันโอซีอะไรไม่มี
ไอ้ที่นี่ไม่อยู่ในเหตุการณ์นี้รู้เยอะนะ
ไม่เอาไม่เอา
โอ้รักเขาห่วงเขามากจนแบบยอมจ่ายหนี้จ่ายสินให้เขาได้เลยว่างั้นเถอะ
ได้ละ
ที่ป้าไปนี่เป็นสินแล้วไม่จ่ายให้ป้าสักบาท
อาเจให้ได้
บอกให้ป้าบอกให้ป้าจะไปวันไหน
แต่ว่าเจ
อืม
วันไหนถามว่าจะไปเมื่อไหร่โอนมรดกแล้วหรือยังรถแฟชั่น
เจไม่ได้ พูด เล่นพูด
โอ้โหดูดิพอเป็นเขานะเท่าไหร่เดี๋ยวเจจ่ายให้
ว่าไงครับ
เจจะเจ
ว่าไงครับเบพิส
เจจะอยากให้ป๊าป๊าไปทำไมล่ะ
แล้วตอนนี้คือไม่ได้อยู่แก๊งแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่ายังไม่มีเวลา
แล้วแล้วเวลาไปทำอะไรหมด
ก็อยู่ไทม์ไง
เรื่องนะไม่ใช่อยู่ถามแค่ถึง
อ๋อ
ก็มีเวลาไงก็ไทม์ก็คือเวลาไง
สามทุ่ม
อืม
อยู่ไทม์ก็เลยมีเวลา
ก็ใช่ ก็ถูก
อืม
ก็มีเวลาให้เขา
ฮะ
<laughs> ฮะ
เราไม่มีเวลาให้ลุงมั้งเหรอเ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เปิด
มี
มื่อก่อน
เจ
เผย
นะ
ก็มีอยู่นี่ไง
ไม่ไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนนะตอนกูอยู่นะแบบมามามาหากูแบบกู
เออ
peak time เข้ามาเจอไปเล่นนู่นเล่นนี่กับกู
เออ
ก็ตอนนั้นยังไม่มีคนคุยนี่
ขี่ตรงขี่เต่ากับกู พากูไปขี่ตรงขี่เต่าอย่างงี้นี่
เออ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีคนคุยนี่ลุงก็มีแฟนลุง
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
มาแล้วตอน
ก็น่าจะเข้าใจแหละ
เดี๋ยวนี้โตแล้วเอา
เออตอนนั้นกูพักแก๊งไปก
เดี๋ยวนี้มีหนุ่มมีบ่าวแลู้ว
พักเล่นเกมไปร้องไห้
เอ้า
เออ
ก็เอ้าก็กลับมาแล้วนี่
ตอนนี้แทบไม่เจอหน้ากันด้วยซ้ำ
เออ
ก็มาหาอยู่ทุกวันที่มีโอกาส
จะเป็นจะตายไงคงไม่รู้ละกูว่า
อืม
โอ้ยมันกระตุกอีกแล้วอ่ะ
อยู่แถวโรงพยาบาลมั้ง
เนี่ยอยู่แถวนี้เจะกระตุก แถวแลนป้า
ว่าเดี๋ยวไงเจ ฝากถามเรื่องพาสปอร์ตให้แล้วกัน
ไอเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ถ้าเขาอยากเจอนะ
โอ้ย ไม่เขาถามเจว่าเจอยากพาเขาไปเจอครอบครัวไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวครอบครัวไปหาเลย
อืม
ทำไมไม่อยากเจอเขาขนาดนั้นเหรอ
ไม่ได้อยากเจอไม่แต่เขาอยากเจอปาก็ไปให้ได้
มาแต่ลุงเคยมีเรื่องกับเขาด้วยนะ
ไม่ใช่เขาเขา เจฮะ อุ้ยให้มันเป็นอดีตได้ไหม
ใช่แต่ลุงเคยมีเรื่องกับเขาด้วยนานนานละใช่ตั้งแต่สมัยแฟมละ
ได้ ป้าเคยมีเรื่องกับเขาด้วย
ให้เจได้ไหมเจรักเขา
ตอนนั้นเขาแบบ จี้อ่ะ มีจี้กันอ่ะ
อ๋อ เจไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่เขา
ใช่เหรอวะ
เออ
เขาแต่เขาตอนนี้ดีกับเจมากเลยนะป้า ดีมากๆดีมาก
เป็นอลีกันเหรอ
เออเมื่อก่อนตอนกูอยู่บอลเทนเขาตีกับกูเขาด่ากูด้วย
ๆดีมากๆเฮ้ยฟังเจไปเนี่ย ต้องฟังเจด้วยนะ
ก็คือไปคือเอาคิดบัญชีเลยไหมหรือว่ายังไง
อุ้ยอย่าอย่าทำอย่างนั้น
ตอนตอนตอนกูอยู่บอลเทนตอนนั้นอะเรียกกู
เออ
เรียกนามสกุลเลยไอ้ดีเฟนเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ห้าสิบเออห้าสิบล้านห้าสิบใบกับกูไหมถามกูเงี้ย
ใช่เหรอเขารู้จักมึงด้วยเหรอ
เออ
โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นนะ <laughs> อย่าคิดว่าชีเลยได้ไหม
ก็ถือว่าเป็นเป็นการทวงครั้งเดียวเลยไหม
ไม่เอาป้า
อืมก็ทีเดียวเลย
อุ้ยทำอย่างนี้ไม่ต้องไปเจอหรอก
อ้าวดูดิปิดบัง ปิดกั้นครอบครัว
ไม่ได้ปิดกั้นหรอกแต่ทำอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ปล่อยวางเรื่องในอดีต
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะ
ปล่อยวางบ้างดีเรื่องในอดีตอ่ะ
ไม่ปล่อยวางเรื่องในอดีต
ปกโอ้โหปกป้องอ่ะคือปกป้องโอ้โหแล้วแล้วคืออะไรแ
เออคือปกป้องอ่ะ
ก็ปกป้องดิคนเราอยากให้
ล้วคือ คือป้ากับลุงผิดใช่ไหมป้ากับลุงผิดใช่ไหม
ก็คือ ไม่ได้บอกว่าผิดก็ให้มันเป็นเรื่องในอดีตไปได้ไหมคือคนเราอ่ะ ฮะ มันจะเป็นเรื่องในอดีตไม่ได้เลยใช่ไหม เราต้องเก็บมาคิดเจ้าคิดเจ้าแค้นเป็นอะไร
โอ้โห
โอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแก
โดนสอน
เออเขาดีหลายอะอายเร็วให้ก็ได
เอออายเร็วให้ก็ได้
้
ก็ไม่ได้บอกว่าอ่าเขาทำถูกแต่ว่ามันเป็นเรื่องในอดีตคือคนเราอยากพาครอบครัวไปเจอมัน
คือคือเอาง่ายๆนะคำพูดที่พูดมาแต่ละคำเนี่ยโอ้โหเขาดีกับหนูมากคือไม่มีไม่มีคำไหนเลยที่เราดีอ่ะตอนเนี้ย
เออ
ป้าก็ดีกับเจไงเจ
แล้วแล้วไม่ไม่เคยไม่เคยมีคำถามด้วยนะว่าแบบอุ้ยทำไมถึงมีเรื่องกันหรืออะไรอย่างงี้ไม่มีแต่คือปกป้องไว้ก่อนแล้วไม่รู้ว่าฝั่งไหน
เออ เออ
เอ้าก็รู้เพิ่งพูด
ผิดหรือฝั่งไหนถูก
เออ
มา ใช่ไหมลุงเพิ่งพูดมาเมื่อกี้ว่ามีเรื่องกัน
เอาตั้งแต่เรื่องเอาตั้งแต่เรื่องปลาแล้วแล้ว
เจจะ เจจะถามเหตุผลทำไม ก็บอกว่ามีเรื่องมันก็คือมีเรื่องถูกไหมอะถ้าสมมติว่า
อ่าอ่าอ่า ถือว่ามันถือว่าเพื่อลูกแล้วกัน
สมมติว่าเขาจะเป็นคนผิดหรือว่าอะไรเจ๊ก็ไม่ได้แบบว่าบอกอันนี้แต่เจ๊แค่บอกว่าเออให้มันแบบว่าให้มัน
โอ้โหเจเอ้ยสภาพป้ากับลุงก็จะไปทำอะไรเขา
คือ ไม่รู้แต่มันเป็นเรื่องของของเจกับเขาไงอันเนี้ยมันเรื่องในครอบครัวมันต้องแยกนะเข้าใจใช่ไหมลุงกับป้าก็โตแล้วใช่
ไม่ก็คือปั๊บ โอ้โห
โอ้โห
ปะล่ะ
โอ้โห
เหี้ยเอ้ย ใครเป็นพ่อใครเป็นลูกกันแน่วะเนี่ย
โตโตกันแล้วอ่ะ เรื่องความรู้สึกกับเรื่องเรื่องส่วนตัวเนี่ยมันต้องแยกกันนะเข้าใจใช่ไหม
อ้าว ก็ป้าถ้าสมมติป้าไม่โอเคอะสมมติแบบว่าถ้าสมมติไปเจอวันนั้นแล้วป้าไม่โอเคขึ้นมา
เออ เออสมมติเดือดอะอะสมมติพวกพวกลุงกับป๋าเดือดเลย
อ่ะ
มันต้องดูก่อนว่ามัน
เดือดอะ
ด่ากันอะ
เรื่องมันเป็นยังไง
อ่ะคือแบบต่อยกันแทงกันแล้วตรงนั้นอะ
อ่ะ เออ
คือใส่กันแล้วอะ
ไม่รู้นะตอนนั้นอะเจน่าจะร้องไห้
ทำไง เจเลือกใคร
อืมเจ๊เลือกใคร
น่ะเจต้องเลือกอีกแล้วอ่ะ
อ่า
เจทำไมเจต้องเลือกอ่ะ เขาก็เป็นความสุขของเจได้เหมือนกันนะทำไมป้าไม่ห่วงความรู้สึกเจบ้าง
โอ้โหเขาเป็นความสุขของเจแล้วลุงกับป๋าไม่ใช่ความสุขของเจเหรอ
ก็เป็นไงเจถึงบอกว่าเจเลือกไม่ได้เหมือนที่ป้ากับลุงให้เจเลือกอ่ะ มันจะเลือกได้ยังไง
เนี่ยพี่ไปชอบคำถามกดดันลูกผมนะเว้ย
มันมันเป็นคำถามเด็กๆอ่ะทำไมต้องเลือกทั้งที่เราอยู่ด้วยกันได้อ่ะ
พระเอกเลย อืม
โห
มันก็แค่ทำตัวปกติป่ะงั้นมันจะมีเรื่องกันยังไง
โอ้โห
อ่าโอเครักกัน
โอเคเข้าใจใช่ไหม
อืมรักกันดีกว่าเนาะ
ถ้าสมมติว่าวัน
เข้าใจละ
เออเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
นั้นอ่ะ
เข้าใจละเข้าใจละ
เข้าใจแล้วเข้าใจ
ป้ากับลุ
เข้าใจละ
แล้วเข้าใจเ
งพูดอะไร
เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจแล้วเข้าใจ
ออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจ
เพราะ
แล้วนะ
แล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เจเพราะเจรู้ว่าเขาไม่น่าจะ
เออเข้าใจแล้ว
เออเข้าใจ
พูด
นะเข้าใจแล้วเขาเป็นคนดี
แล้วไง เออเออเขาเป็นคนดีตอนนี้เขาเป็นคนดีมากๆแล้ว
ใช่เขา
ใช่มากๆที่สุดสำหรับเจแล้ว
อืม อืม
ใช่
เจไม่อยากทิ้งเขา
อืม
และเจก็ไม่อยากทิ้งป้ากับลุงด้วยเพราะฉะนั้นทำตัวโตๆหน่อยถ้าไปเจอกันอ่ะ
คือยังไงวะ
เอาไปวันนี้เลยไหมไปไอ้เหี้ยกูอยากไปวันนี้แหละมา
เออ
เขาไปขอโทษ
ไปวันนี้เลยไหมไหม
ไม่ไหวละ
เออไอ้เหี้ยวันนี้เลยดีกว่ากูว่า
ทำตัวโตโต
เออ
คืออะไรป้าไม่โตอ่ะป้าก็ลุงไม่โตอ่ะ
เออเดี๋ยวกูไปโตให้ดูด้วยที่นู่นน่ะ
แฮ
คือบอกว่าป้าเด็กเหรอ
กูไม่ไหวละ
แม่มีไม่เยอะเท่าลุงเท่าพ่อ
ชักโมโหละ
แต่ขอให้หนูเจริญก้าวหน้านะ
เออ มีน้ำโหไอ้เหี้ย
นี่ช่วยเจด้วยนี่มันเป็นโอ้ยไม่ใช่ป้ากับลุงเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เหมือนเด็กขนาดนั้นเลยวะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่อย่างนั้นป้า
อืม กูไปแล้วกูแบบ
ไม่ใช่แบบ
ไปอย่างเงี้ยใส่เขาอะ
อืม
ว่ายังไง
ไม่ละกูว่าไปอย่างงี้ใส่เขาเดี๋ยวกูไปอย่างงี้ใส่เขา
อุ๊ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไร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 อย่างเงี้ย
ตั้งแต่เจเจจะพาเจจะพามันมีไปด้วย
เจมันคิดว่าเราจะไปทำนั้นปะวะ ไม่เอา
ไม่เอาไปกันสองคน
ไม่ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้
ป๊าป๊านั่นมีเจนะ
มีไหน
มียาหวาน
เอามีไม่เคยเจอหรอกมัน
เออ
อะไรก็ต้อง
เป็นเรื่องของลูกผู้ชายคุยกัน
ไม่เกี่ยว
พ่อกับพ่อก็ต้องคุย
แต่มีอีกคนนึงอาจจะเคยเจอนะมีอีกคนนึงอาจเคยเจอปะ
ไม่เอาไม่เอาเจไป
ใคร
มีมี ฮะฮะ
<laughs> มีอีกคนนึงอะเขาอาจจะเคยเจอปะวะ
ไม่มี
อ๋อ
เรามีเป็นถ้วยไม่รู้อ่ะ
วันไหนบอกกันเดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมตรงเตรียมตัว
เดี๋ยวได้ไปเตรียมไปที่ไหนนะไทม์ใช่ไหมจะได้ไปขึ้นอาวุธไว้รอหน่อย
ต้นตัว อ๋อฮะไม่เอาเจไม่คุยด้วยจริงนะ
ไงไปเล่นลูก ไปเล่นลูกเล่นลูกไงเอ้าถามคนไหมว่าจะขึ้นไปทำไม
เออ ขึ้นอาวุธไปเล่นลูปกัน
ไปฟาร์มเนี่ยจะไปฟาร์ม
ไม่รู้อ่ะ
ไปฟาร์มไว้ด้วยปกติลุงกับป๋าไม่เคยฟาร์มเลยนะ
ก็แล้วแต่ ได้ทำ
อ้าว
อะไรนะป้าผิดอะไรอะป้าลูกผิดอะไรอะ
เออ
ไม่รู้
เออ
เราผิดไปซะทุกอย่างเลยเว้ยตอนเนี้ย
เออขนาดเราแค่จะไปฟาร์มไปฟาร์มประเทศเขาเลยนะเว้ยเราไม่เคยหกสิบสี่บิตเรายังไม่เคยฟาร์มเลยอ่ะ
เออ กู เอาเบิกไปเติมกาชาด้วยเอา
เออสนับสนุนด้วย
พี่คิดพี่คิดถ้าสมมติว่าสองคนนี้เกาะ
ก็คือเห็นเป็นลูกเขยหลานเขยก็อยากสนับสนุน
อ่าอ่า เติมกาชาด้วยสิงั้น
อืมก็ใช่ไงจะไปเติมกาชาขึ้นอาวุธไว้
โอเค แต่ว่ากาชามันเป็นแพ็คมันเป็นแพ็ค
แพงเท่าไหร่
เจเติมไปสามพัน
โอ้โห
แพ็คใหญ่
เจเติมไปสามพันไปด้วย
เมื่อกี้มามีโนเนนมาด้วย
เท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าเก้า
โอ้
โอ้ลองพวกเราอยู่
ทำไมก็ให้
ลองพวกเราลองพวกเราอีกเยอะอีกเยอะอีกไกลอีกไกล
โอ้ เออลองลองพวกเราอีกเยอะอีกเยอะอีกไกลอ่ะอีกโอ้โห
มาพูดอย่างนี้ใส่มีเจ
อีกไกลอ่ะ นี่
เติมที่ไหนวะ แม่ไหนวะ
มามีย่าหวานไง
อ๋อ
เอออีกไกลอ่ะอีกไกลอ่ะงั้นอีกไกลเลย
อีกเยอะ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 เลย
อีกเยอะอีกเยอะอ่ะ ก็คือห่างกันหลายขั้นอ่ะ
ทำไม
อีกหลายขุม
เอามา
อืม
เอานี้ไม่ได้ไม่ได้ไปหาเขาเหรอ
มามาแล้วไง
อ๋อเหรอ
อ๋อไปมาถึงสามทุ่ม
ค่ะ
ไปมาไปหาเขาก่อนแล้วค่อยมาหาเราทีหลัง
อืมเข้าใจเลยเหรอ
อะไร
เปล่า
ขอโทษแล้วกัน
ไม่ป้าหล่ออ่ะตรงนี้หล่อ
แต่แต่ก็ไม่สู้
แต่ก็ไม่สู้เขา
อืม
ขอโทษแล้วกันที่ตัดแค่คอมมามูเลตอ่ะไม่ได้ตัด skinhead อย่างที่เธอชอบอะ
ใช่เขาตัด skinhead เหรอ
ไม่รู้
พูดไปเรื่อย
เหนื่อยแล้วป่ะ อยากพาเราไปเจอพ่อไหม บอกว่าไม่อยากจะดีป่าวะ
วันเกิดวันเกิดเราเขาเขาได้มาหาเราปะ
ไม่มานะ
ก็อยู่ด้วยกัน
อื
อ่ะแต่วันเกิดกูไม่มานะ
ม ฮะ
ฮะ
ไม่แต่วัน
<laughs> ก่อน
หมายถึงอะไรนะ
เกิดกูไม่มา หมายถึงไอเจยังไม่มาหากูด้วยอืม
เมื่อกี้หมายถึงว่าเจได้มาหาป้ากับแม่เหรอ
ไม่แต่เจกูรู้ตอนนี้ลุงหมายถึงเจเนี่ยนะอ่ะทำไมวันเกิดลุงอ่ะเจไม่มาหาลุง
เจมาแล้วนะ
มาตอนไหน
เจมาไม่เจอลุงแต่เจจำได้ว่าเจมาวันเกิดลุงอะ
เออน่ะไม่อยู่เองไม่อยู่ให้หลานเจอไอ้เหี้ยจะมาทักมาทวงได้ไงวะ
อืม อืม
เจจำได้ว่าเจมาวันเกิดลุง
อืม
ใช่ ป้าแต่ว่าเขาน่ารักจริงๆ
ดูแล้ว
หมายถึงว่า หมายถึงว่าที่เจคุยกับเขาใช่ไหมเขาก็ถามว่าเอออยากพาเราไปเจอแบบครอบครัวไหมอะไรอย่างนี้
ก็ดี
ที่นี่เขาเขาบอกว่าจะมาหาที่นี่
ไม่เอา
ทำไมอ่ะแต่นั่นแหละแต่เจเขาบอกว่าถ้าสมมติว่า แบบ ไม่เอานะถ้าถือว่ามันจะต้องแบบมีอะไรกันอะไร
จริงๆอะไปหาไปไปหาที่นู่นดีกว่าเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดมาหากันที่นี่ใช่ไหมลุงก็ไม่รู้ว่าลูกกระสุนปืนลุงมันจะดื้อหรือเปล่าเลย
ไม่มี แหมให้พ่อนักเลงมันก็คนเก่ง
เขา
<laughs>
เขาเขาบอกเขาบอกว่าเออเขาน่ารักมากป้าเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าต้องเลือกอ่ะ
รู้เลยว่าน่ารักไม่ต้องย้ำได้ไหม
เขาบอกว่าถ้าต้องเลือกอะให้เลือกครอบครัวไปเลย
ไม่จริงๆไหมกูกูพูดจริงๆ
โอ้โห
น่ารักไหม
นะกูพูดจริงๆนะ
น่ารักไหม
จริงๆเราไม่ได้มีเหี้ยอะไรกับเขาแล้วแหละ คนที่ทำให้เรามีกับเขาอะคือคือไอ้นี่เว้ย
อืมกูเริ่มจะหมั่นไส้ละ
อืม
เอา
ตอนแรกกูก็ไม่อะไรละ
เขา เขาจะบอกให้ป้าฟังว่าเขาน่ารัก
ก็รู้เนี่ยเอาแย่แม่งนับดิน่ารักกี่คำละที่พูดมา
อืม
เอาไม่พูดแล้ว
ดี คำว่าดีเนี่ย
ดี ดีแสนดีน่ารัก
อืม เขาคือความสุขของเจ
อืม
เอาทำไมอ่ะมัน
แล้วกูคืออะไรวะกูคือความทุกข์เหรอ
มันควรที่จะดีใจกับเจไม่ใช่
อืม
ก็ดีใจด้วยแต่มัน
หรอ
ก็ดีใจมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
พูดรอบเดียวปาก็เข้าใจแล้วปาไม่ใช่เด็กนะเว้ย
เออ
เป็นอะไรอ่ะ ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
รู้แล้วว่าเขาดี
ว้าวว้าวว้าว
อะไรอ่ะ
อะไร
เออกูเห็นไอ้เจมันชอบพูด
พูดเลย
ว้าวว้าว
ใช่เหรอ
ว้าวเออ
ไม่เคยพูดนะ
มันชอบพูดอย่างเงี้ย
มันพูดตอนไหนวะ
ว้าวว้าว
ว้าวว้าว
ไม่เคยอะ ใช่เหรอ
อืม
โอเค อย่าขับรถมาใกล้นะคะเบบีตก
โอ้โหขับรถใกล้ไม่ได้เลย
เราเล่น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 
เอองั้นไปที่นู่นดีแล้วมาที่นี่เพชรเจตก
เราเล่น
อืม
ไปยากปะที่นู่นอ่ะ
ไม่อยากไม่อยาก
ต้องสอบไหมแบบต้องไปคุยไหม
เออ
ไม่น่านะน่าจะแค่กรอกเดี๋ยวเจ๊ส่งต่อให้
อุ้ย
โอ้ย
ก็คือเจนรุ่นใหญ่อ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
ไม่ใช่ก็ส่งให้ไปกรอกเองอะไร
โอ้โหเหี้ย
อ่ะ แม่ก็คือไม่ได้สิทธิพิเศษเหนือใครเขาเลย
มันจะได้สิทธิพิเศษเหมือนคนอื่นได้ไง
โอ้โห เขาแบบเท่าเทียม
ก็ไม่ใช่คนพิเศษอ่ะ
ขนาดเจยังไม่มีเลยสิทธิพิเศษ
โอ้โห
โอ้
ก็เป็นคนธรรมดากันทั้งนั้นเขาก็คนธรรม
โห
โอ้โห
ดา
กูพูดอะไรเหมือนกูโดนหลานตอกหน้ากลับทุกรอบอ่ะ
อะไรเจพูดปกติ
เอ้ยถ้าเขาจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวป้าให้ไวริสเลยนะไม่ต้องสอบไม่ต้องอะไรเลย
อืมไม่ต้องสอบไม่ต้องกรอกไม่ต้องอะไรเลยขอแค่จุดมาคำเดียวจุดเดียวให้รู้ที่ไหน
ใช่ใช่ใช่
เขาคงเหมาะเขาน่าจะบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าที่นี่มันได้วลินไงนี่
ไม่เดี๋ยวถ้าสมมติเขามาใช่ไหมเดี๋ยวลุงขึ้นไม้ขึ้นมีดให้เขารอเลยเขาจะได้ไปเล่นลูกกับพวกลุงเลย
เออ ใช่
ไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดี
เดี๋ยวเตรียมปืนไว้สักกระบอกหนึ่งอะ
เออเดี๋ยวเอาปืนไว้ขึ้นก็บอกหนึ่งละ
โอเคพูดแล้วนะ
เนอะ
แต่ไม่รู้ว่าเขาอยากจะมาเจอเฉยๆหรือเปล่า
ไม่ได้อะมาจับเข้าแก๊งเลยแจ็คเอ็กดี
อืม
<laughs> ป้าป้าป้า
อืม
ต้องมาผ่านบทพิสูจน์ก่อน
ใช่ก็คือถ้าเกิดสมมติวันไหนวันหนึ่งคบกันแล้วอะ สินสอดคือการที่อยู่ เอ็กซ์ ดี หนึ่งอาทิตย์
คุณเล่นคุณเล่น
ขำเลยค่ะ
ยังไงบอกป๋าแล้วกันว่ายังไง
โอเค
ป๋ามีคุยคุยกับเขาอยู่
คุยอะไร
ก็มีคุยกันอยู่ไง
อืม
อ๋อตอนไหน
ทำไม เราไม่รู้ดิ
อืม
ไม่รู้
ก็มันก็มันก็เป็นเหมือน
ป๋าเจอกันมาแล้ว
feel แบบ feel พ่อห่วงลูกอ่ะ ก็ต้องไปคุยกันมาก่อนต้องแอบลูกไปคุย
ใช่ป๋าก็ต้อง ป๋าก็ต้องคุยป๋าก็มีคุยไปไปคุยเรื่องหนูมานี่แหละ
อืม
ตอนไหน
ไม่รู้สินะ
ป๋าก็เป็นห่วงหนูไงไม่อยากทำให้ไม่อยากให้เขาทำหนูเสียใจ
อันก็เลยสั่งสอนไปสองสามบท
โอ้ยโหดจัง จริงวะเนี่ย
เอาจริง
โอ้ย
ไอ้สั่งสอนนะไม่จริงแต่คุยจริง
คุยอะไรคุยตอนไหน
อ้าวรู้ไปทำไม
รู้
แล้วอยู่นู้นหนูทำอะไรบ้าง
ทำอะไรเจ๊ทำข้าวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อน
ขับรถ
มีเพื่อนด้วยเหรอ
เขาเรียกว่าขับรถ Cybertruck ไปมาทั้งเมือง
ๆคืออะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
รถอะไรรถกระบะ Cybertruck อ่ะ
รถใหญ่ใช่ใช่ใช่
ไม่แลดูรู้เยอะจังเลยไม่ได้ไปกับเขา
อืมก็สไนด์
<laughs> ดูดิดูดูดิ เป็นอย่างเงี้ย
อ้าวไม่ดีเหรอลุงแบบไม่ได้นี้หนูลุงก็พยายามดูหนูอยู่ตลอดนะ
โอ้ย
ลุงจะได้มีเรื่องมาแซวหนูได้ตลอดเวลาไงทุกครั้งที่หน้าเจอหน้ากันนะ
เจไม่เห็นเซลรู้บ้างเลยวะ
รวยไหมที่นู่นรวยไหมถ้าไปคือแบบ
เจไม่รวย
คือ คือเลี้ยงปลาได้ไหม
เจเจไม่รวย
โอ้ ไม่เป็นไรลูกเขยรวย
อืม
ไม่ เขาเป็นคนธรรมดา
แล้วเขารวยไหม
เขาไม่เคยแสดงตัวตนว่าเขารวย
อื้อหือ เอาง่ายคือไม่ขี้อวดอะเหมือนเราอะ
เออก็ไม่เหมือนเรา
ดีทุกทางอะดีทุกทางดีหมดทุกอย่างอะ
อืม อืม ไอ้เหี้ย
ถ่อมตัว
อ๋อ
กูดูเป็นคนเลวขึ้นมาเลยทันทีวะ
อืม
เขาบอกเจตลอดว่าเขาเป็นหนุ่มโรงงาน
อืม
ดูดิค่อยมาเฉลยทีหลังอะว่าเป็นซีอีโอบริษัทอะ
หนุ่มโรงงาน ก็เป็นประธานบริษัทอ่ะ
อืมเหมือนเล่นละครคุณธรรมเลยอะ
อืม เป็นให้เขาเขาเป็นให้ทุกอย่างแล้วอะไม่ขาดเหลืออะไรมั้งเหลือพ่อกับลุงไงเขาเป็นให้ด้วยไหมล่ะ
เออ
อะไรนะ
ก็เป็นพ่อเป็นลุงด้วยไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
พ่อของลูกอะ
แต่เห็นนะเจ๊เพิ่งสิบเก้า
สิบแปด
แค่นั้นโอเคไหม
อ๋อโอ้โหอ้าวอิโลอิโลอิโล
อืม กิโลซะด้วย
ลืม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 